ประเทศไทยได้รับพระพุทธศาสนาเถรวาทฝ่ายลังกาวงศ์มาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ต่อมาปลายสมัยอยุธยาพระสงฆ์ในศรีลังกาเสื่อมลงจึงรับพระพุทธศาสนาจากไทยเรียกว่าพระพุทธศาสนาฝ่ายสยามวงศ์ พระพุทธศาสนาทั้งลังกาวงศ์และสยามวงศ์จึงนับเป็นสมณวงศ์เดียวกัน เมื่อถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระราชปรารภว่าการส่งสมณทูตไปลังกาว่างเว้นมาแต่แผ่นดินพระเจ้าบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา จึงโปรดให้จัดคณะสงฆ์เดินทางไปฟังข่าวพระพุทธศาสนาในลังกา ซึ่งขณะนั้นถูกประเทศตะวันตกต่างๆเข้ายึดครอง คณะสมณทูตไทยที่ออกไปครั้งนั้น มีสมเด็จพระพนรัตน์มีวัดราชบูรณะช่วยเป็นธุระ คัดเลือกพระสงฆ์ทั้งฝ่ายคณะใต้และคณะเหนือที่มีความศรัทธา ถวายพระพรลาออกจากกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งนั้นโปรดให้จัดผ้าไตรเครื่องบริขารต้นไม้เงินทอง ทรงพระราชอุทิศไปบูชาพระทันตธาตุและมหาเจดีย์สถานที่ชาวลังกานับถือทุกแห่ง พร้อมทั้งเครื่องสมณบริขารสำหรับคณะสงฆ์ผู้ดูแลพระทันตธาตุด้วย หลังจากพระสงฆ์สมณทูตเดินทางรอนแรมไปถึงลังกาแล้ว ได้ปฏิบัติกิจนำสิ่งของทรงสักการะและของพระราชทานไปมอบตามที่ทรงมอบหมายแล้ว จากนั้นจึงจาริกไปนมัสการศาสนสถานต่างๆเช่นพระทันตธาตุ รอยพระพุทธบาทที่ยอดเขาสมณกูฏ แล้วจึงลาพระสังฆนายกพร้อมกับเชิญสิ่งของถวายตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณกลับกรุงเทพมหานคร รวมเวลาที่สมณทูตคณะนี้พำนักอยู่ในลังกาทวีปนานสิบสองเดือน
ในสมัยของอยุธยาเราก็ได้ส่งสมณทูตคือท่านอุบาลีและท่านอริยมุนีเป็นประธานสงฆ์ไปบวชให้สมณเณรสรณังกรเป็นองค์แรก ที่วัดมัลวัตตะที่แคนเมืองแคนดีนะครับก็ถือว่าทำให้เกิดมีคณะสงฆ์ขึ้นในเมืองลังกา ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สองพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยท่านส่งสมณทูตไปเนี่ยก็เป็นผลดีอย่างยิ่งเลยทำให้มีการความสัมพันธ์ทางศาสนาระหว่างไทยกับลังกาดีขึ้นต้นโพคือสื่อที่ท่านเรียกว่าได้จากคณะทูตที่ได้เอามาใช่ไหมครับนี่คือเพราะอานุภาพแห่งการส่งไปของท่าน <laughs> ของรัชกาลที่สองนะครับแล้วก็ได้ต้นโพมาเดี๋ยวนี้ต้นโพยังปรากฏอยู่ในสามแห่งนี้ชัดเจนเลยนะครับที่เมืองไทยก็วัดมหาธาตุวัดสุทัศน์แล้วก็วัดสะเกศสามวัดนี่ถือว่าเป็นบารมีของในหลวงรัชกาลที่สองซึ่งได้สิ่งที่เป็น มงคลมาให้แก่คนไทยเพราะว่าต้นโพใครเห็นต้นโพต้องยกมือไหว้เพราะเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ใช่ไหมครับถือว่าเป็นบุญที่ได้กราบได้ไหว้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ในลังกาเขาเคารพกันมากครับ ต้นโพนี่ถือว่าเป็นมหาเรียกว่ามหารุกขะว่างั้นต้นไม้อันยิ่งใหญ่ <laughs> คนไปแล้วจะต้องไปกราบยกมือไหว้ตลอดเห็นต้นโพที่ไหนคนไทยเราก็ควรจะทำตามนะครับถือว่ามีประโยชน์ในแง่จิตใจทำให้จิตใจเราสงบได้